สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี เนาะ ป้าดสัตว์หนาดำ
บอกกล่องมันสัตว์ได้ปีกล่องมันมา
มันสัตว์ได้บ่
สบายดีพี่น้อง
กูจอยมากล่องมองงามเนาะพี่น้อง
อ่ะสบายดีลูก
สบายดีบ้างเนี่ย
น้องนี่จะไปใส่ลูก
สิไปใช้เนี่ย
เก็บผัก
ไปเก็บผัก
สิไปเก็บผักกลุ่มมันเพราะยังมาเขิน
น้องเอิญสบายดี
สบายดี สบายดีแม่ไม่มือจับสบายดี
สบายดี
สบายดีพี่น้องเอาวะ
คือว่าสบายอะ
โอ้ยหมอนี่
ไปเนาะเขาสิไปเก็บผักเนาะพี่น้อง
ผักยังเขินผักกลุ่มมันผักกามอ่ะ
ของแสบผักของแสบ เนาะเอ๋จ้ะเนาะ ผักของแสบเนาะพี่น้องสิไปเก็บ
แซ่บขันสมแซ่บขนาด
คันสมนี่โอ้แบบมันมันบ่ค่อยเป็นไหนมันเป็นยากมันบ่เกิดจ่อย
เออกำลังมันฟงวะจังซะ
อ๋อ
นะดอกขันขันดอกมันก็ได้ดอกมันอยากแง่ออกเขา
มันมันป่งเป็นยามเนาะพี่น้องกับบ่ไกลหรอกอยู่ข้างหน้านี่เอง
แต่มันวิทย์มันกับแกเขาก็ได้คัน
ตอนนี้ก็แรงตะเวนตกคู่ เออเราต้องมาเก็บสวกที่มันพอดีพอดีบ่เกิดจ่อย
พอดีพอดีเนี่ยเบิ่งพอดี
มีมีห้อยคนขึ้นห่านออกจากข้างหน้า
อืมเขาเขาขึ้นงาน
บ่
น่า
เฮาก็สิไปขึ้นเนาะเดี๋ยวปีใหม่สิขึ้นได้อยู่บ่เดะ ลองเบิ่งก็คือสิบ่หนักโตปานใดขึ้นได้อยู่ดอก
มันคันหัวรักคันหัวเลยนะ
โอ้
มันแดงคันหัวเลย
ผักอันนี้แซ่บเลยเนาะเกิดจ้ะเนาะ
แซ่บคันสม
ขันสมอู้
มันเป็นแต่คันสมอย่างเดียว
เออผักอันนี้มันเป็นผักที่ มันบ่ค่อยมีเนาะอยู่หมู่บ้านต่างหลังมีต้นเดียวแต่ว่าเนาะ
อืม
หรือว่าอยู่หม้องอื่นมีบ่บ่มีติเนาะ
มาบ่มีตะกี้มีอยู่หน้าอันนี้หน้าอีตีพันอันหนึ่งมันตายเลย
โอ
แดงหน้าอีดาฮะ
้ มันมีต้นเดียว
นี่ห้อยเขาห้าเห็นบ่เลย
โอ้ยหอยขะหานเอาแต่ว่าก็ยังอยู่
ห้าขึ้นเอาเลย แต่ว่ายังอยู่เอาพรีเบิร์ดพอดีพอดีดับปี
อืมเอาเบิดหันพอดีพอดี
คุยร้อนมากๆเลยมัน มาออกมามา
ปีนหัวออกบ่เกิดจ่อย
ปีนหัวเด้อใบเขาหัวปะ
เข้าก็ได้เลย เบิ่งขอยสิปีน
ปีนหัว
เจ้าเจ้าบ่ปีนก็ได้ขอยสิปีนคนเดียว เจ้าก็เข้าเจ้าก็ออกเจ้าก็อยู่เบื้องในก็ได้
มันนะเหมือนแม่ไปบ่ได้มันขาดนะ ต้องออกไปนอกน้ำกัน
ไปออกมา
อ่ะอุบอดนี่ อืมไปรอดรอด
หลอดนิ้ว
นี่มันรอดได้อีดอก เออ
คนตัวหน่อยเนาะ
ไปเอาอดนี่ บอกให้สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องมั้ง
สบายดีเบิ้ง
สบายดีโอ้ย
สายหัวอีกแล้ว มองไปอย่าเข็ดมือนี่ ข้างนั้นหน้าแซงค่ะจ้ะเนาะพี่น้อง นี่เด้เป็นต้นพัก พักกลุ่มเนาะ จะพักกลุ่มจะพักอีหยังล่ะ พักกลุ่มพักกามพักกลุ่มเมทยุมแล้วมาก มันคือมืดมืดเลยเนาะ มาคำร้ายบ่มืดมืด นี่เนาะพี่น้อง
ขึ้นวะ
มันมันมีแต่อันแก่ๆเลยเกิดจ่อย
บ่หนาบ่ได้แก้ปีมันพอดี
พอดีว่าซ้ำนี่
มันใบเดือม
เอาเดี๋ยวค่อยสิขึ้น
มา สิอุ้มอ้วนแล้วก็สิทายให้ ขึ้นเด็ดเอาไกลนี่นี่ซุ่มมันไปจุ่มนี่
เออซึ่งมันเป็นจุ่มกระเด็ดเอาเนาะ
มันพอดีเบิดมันกำลังเดือมมันวะ
เอาสีอีหยังก่อน
เอาเห็นแม่สีกับสีน้ำ มา
อ่ะ เก็บแล้วนิ้วเอาตามมาเก็บเจ้า
หนูจักพี่ หนูจักฮะ
มาสมีเห็นแต่โนดอกมาสมี ไปจ่ายผ้าได้สะ
ขึ้นป้อนเอาใส่แล้วมันตำอะไรตำคาตัวเองนะเออปีดอกมันก็มีดอกมันก็เอาเลยคันตัวนี้
หลอกก็เอาเหรอ
เออ ดอกมันก็ไหลเบิด มาเก็บละใกล้ๆลูก
โอ้พอดีอยู่เนาะไปจ่ายเนาะ
เอาพอดีใบนี่แก่แห้งแสบแต่ว่า
พอดี
ไปเก็บลูกไปเก็บนิ้วอยู่น้ำ
งานใดอู้งานนี่แห้งพอดีกะจ้อย
อันนี้งาเป็นปุ๊บมันพอดีแล้วนะฮะ
งานเป็นปุ่มนี่พอดี
เอออยู่มากโดด
นิวเก็บใส่กระตาแล้วนิว
นี่ไปเก็บแล้วลูก
ได้ยังไงบ่ดี
เก็บใส่กระตาไว้เถอะนะลูกเด้อ
แต่ที่ใครว่าจะผ่าน
อย่าปากสิลูก
หาเก็บใส่กระตานิว งานนี่จะดูความว่านี่ว่าจัก
นะออกกันลูก
เอากันนิว มาเดี๋ยว
<laughs> เอาปองใบกระตาหนู
ป้องกระตาไว้
ปองกระตาใบฮะก็เก็บมาใส่เอา ดีก่อนลูก
เดี๋ยวดีก่อนงานนี้งานใหญ่
ออกก่อนลูกเนี่ยออกก่อน กินดีอีกเด้อ นี่นะหรอกเออพุ่มพุ่มแป๊ะหัวเข่าหักก็มีปี
จุ๊บเหนียวด้วยวะ
เออ
ไม่
อ้าปีหน้ามันนี่มีเบิดเราบ่เห็นหน้าแซงนะพี่เนาะ
เออ ความลายเนาะเว้ยจ้ะเนาะ
หน้าหน้าน้องแหงเข้ามันไหลมา
ครบทำ
เอา
เดี๋ยวใส่ใจเพกตัวนี้
อืม
เคยเก็บเคยเก็บ
เคยเก็บบักทัน
เออมันจะมีดอกคนไปทางนั้นจะมีพักอันนี้นะ
นั่งเออนั่นแหละ
เก็บนิ้วเก็บ
เออ นั่งเออ
เออหันเนี่ยหันเนี่ยตัวมันอันนี้ มันพอดี
อืม
แม่งสั่งหน่อยโอ้มากินบ่วะ
ฮอดแม่งามแม่งสนอย
อืมโอ้นั่นแม่งสั่งหน่อยมาหัดบ่มีแม่งสั่งหน่อยพอละปี
พอบ่
เออพอละ
เบื้องนี้ก็แม่นแล้วมันอยากแก่ๆ
เออพอแล้ว
ก็ใช่กัน
เก็บซอยกัน
เอ้าเจ็บแต่คนเดียวคุณน่ะน่ะอาจจะมีเจ็บแบบนี้
ปีขันนี้เนี่ยบดแดงหันไปหาหล่อมึงกุ๊กแม่งสั่งหน่อยนำเนาะ
เก็บนิ้วเก็บ
งานน่ะในอ่อนงานสมมันแหละหันได้ตกเบื้อง
อ่าชุดนี้นี่บ่
จุ่มพันนะ
นี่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 
สอมแล้วเด้อเมื่อเฮากระแสโดด
พักกันดีเข้าไปแส่แส่จะขึ้นเดี๋ยวจะ
แซ่น้ำหมวกขึ้นนึงก็ได้หรือว่าสองขึ้นก็ได้
แส่น้ำมวกแล้วก็ขันสมเนาะ
อืม
อืมคิดคิดแต่ก็ยังน้ำลายแตกเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวคิดแต่ก็อยาก
ที่แต่ก็ว่า
แส่กินเนาะกับปิ่งปลาเนาะ
อืมไปใส่หม้องเด้อพี่
เขาได้ขอว่าสิไปใส่หม้องอยู่ค่ะ
บ่ดีเด้อได้นี่ใส่หม้องมื้ออื่นมื้อพอดีได้กินกับ
เออ มืออื่นไปใส่
กับสมผักแล้วนี่
เออใช่อ่ะอืม
ผักอันนี้มันเนาะแถวบ้านเฮาหาบ่ค่อยหลายเนาะก็จ้ะเนาะ
มีกกเดียวนี่แหละ
มีต้นเดียวบนหมู่บ้านเป็นผักที่คนนิยมกินเนาะก็จ้ะเนาะ
อืม
จักว่าบ้านอื่นเขาบ่กินบ่จักเนาะหากบ้านเฮานิยมกินในบ้านเฮา
บ้านเฮานี่กินไปคั้นส้ม
เอาไปคั้นส้มแซ่บ
ทางหลังค่ะปีตัวมันหน่อยตัวมันอ่อนตัว
ตัวนี้ได้อ่อนลอกเอาบ่
อืม
ไผ่เด้เนาะเป็นคนพาเริ่มต้นกินผัก <laughs> ก่อนหมู่เนาะไผ่เด้
ใบใหม่เนาะ
เอ๊ะ
บอกแต่ว่ากล้วยงัวกินน่ะนะเฮ้ย
ก็คือกันกับผักกระโดนหั่นเด้เนาะผักกระโดนยังจักกิน
อือคือผักกระโดน หญ้าหันเด้ปีหญ้าหยังคือหญ้าคั่วหญ้าหยังวะบ้านซาอูหันมีบ้านเฮามีหันน้อยบ้านเฮาบ่ได้สู่กินเลยมันบ่หลายบ่เนาะ
แล้วแล้วแต่แล้วก็จะบางบางอันนี้มันก็บ่คือกันบางหมู่บ้านเขาเจ้าก็กินเราก็บ่เคยกินหั้นนะ
นั่นแหละหาทุกสิเป็นตาแซ่บอยู่ได้มันอ่อนไม่ได้หญ้าอันนั้นมันอ่อนโอ้มาหาเด็กสี่ตัวมานำเบิด
ไปใช้ไปนำเนาะ
หาเลยมาไผนำตัวหนึ่งนี่มาอีแก้วเลยสงสัยตัวหนึ่ง
คันเฮามามื้อก่อนๆนี่ก็สิอ่อนพอดีเลย
กูแน่เบิ่งสามมื้อแล้วนี่
บ่
หาว่าสิสวนมึงก็บ่ได้สวนค่าอาหารค่านี่ได้บ่ได้สวนไปเก็บเอานั่นกกเออของป้าแม็กหน้าโตมาใส่น้ำ
ไข่อยู่เฮ้ย
เพิ่มอีกเนาะ
เก็บเป็นบ่ลูก
เก็บเป็นบ่นิว
เจ๋อนะเฮ้ยหอนหอนแม่ว่าบ่ให้น้องอยากอบพินผิวคือแม่อีกนะ
อยากอบผิวอันนี้
อืม
จากก็อบผิวเนาะเอื้อเจ้าเขาบ่ได้อบผิวก่อน
บ่ปีเฮานุ่งมันก็คือจังไสกะบ่อันนี้ดอกมันก็คือจังไคแน่
ผิวดีขึ้นบ่
มันบ่ดีขึ้นมันก็มัน มันเหมือนน้อยนึง
มานี่เอา
<laughs>
เฮ็ดจนตั้ง
ผู้น่ะปีซุ่มงานหน่อยแต่มันหักลง
เก็บซุมนี้ไว้ก่อน เนาะเอื้อเจ้าเนาะ
นี่คือเฮ็ดนะ
เออ
เด็ดเอาแต่ยอดมันซะ
ป้าบักดาเก็บจนเกลี้ยง
อืมหมอนิวเก็บจนเกลี้ยงเลยหมอนิว
เดี๋ยวเอาแต่ยอดแต่มันอ่อนเลยปี เฮาตัดอันนั้นโป่งอีกแล้วบัดน่ะ
ตัดมากระป่นอีกป่นอีก
ตัด ตัดคอยตี
เดี๋ยวล่ะงาพุ่นน่ะ ผู้งาพุ่น งาซุ่มหน่อยพุ่นเออไปเอาลูก
ผักในป่านี่ส่วนหลายมีแต่ผักกินได้เนาะเจ้าเนาะ คันเฮาสิกินค่ะ
กินได้หลายอย่าง
กินได้หลายอันนี้
ผักเปื่อยก็กินได้
ผักเปื่อยผักไส้ตันผักเครือต่างๆนะอู้
เครือนกกระแทก
เออกินได้แบบว่าหลายแห้งพี่น้องเอ้ย
มันนี่นะ
คันเฮาสิกินค่ะผักแถวนะ คันเฮาหูกินเนาะเอื้อจ้อย
อืม
คันเฮาหูกินนี่ มีแต่ผักกินได้เบิด
แม่ตัวนี้มันแก่
ตัวไรแกบ่เอาโอ้ยอ่อนนะน่ะ ว่าสปีเด็ดแต่บ่จักตัวน่ะ
จุ่มนี่พี่อ่อนมีแต่ผักอ่อนๆ
มันบ่อ้วนอยากลงไปเก็บบัดนี้ มาดู
อยากดองมาเก็บบ่อ้น
ลงไปเก็บบัดนี้
ไม่อยากไปเงินนะ
กูบ่จักหรอกอุ้ย
ไปเนาะนิวระวังเฮียเด้อ
เฮียได้ละแก้วเนี่ย
น่ะเฮียได้หยอดหนึ่ง ได้กระตาหนึ่งเนาะ ให้น้องนิวพาย ผักอีหยังเกาะกระจอยกันแท้ผัก
ผักกุ้ม
ผักกุ่ม
มันผักอีหุบนะผักกุ้ม
<laughs> เป่าพิษเนาะพี่น้อง
ผักกุ้ม
<laughs> เก็บมาแต่เฮิงนะบ่ซื้อบ่ถึง
ผักกุ้มนะผักกาม
นี่แหละประมาณผักกุ่มผักกามนี่แหละเนาะ
เออเฮือปลาแมงเห็นผักกามผักกุ้มนี่ผักกาม
นี่ผักกามบ่
ผักกุ้มผักกามมันแบบคล้ายคือกันหั่นนะ
เออขายคือกันผักกุ่มก็ได้ผักกามก็ดีเนาะ
เนี่ยนะวะ มันอันเดียวกันบ่เคยปลาแมงกับตัวนี้ บ่จังไดวะ
ยันอันเดียวกัน
มันอยู่ในแคมเซก็มีไดแถวแคมเซไปปีแถวบัดบัดนะค้ามก็แถวอันนั้น
เอาไปคั้นส้มกินเนาะ เดี๋ยวสิเอาเมื่อกะสิมาเขาแล้วก็เอาน้ำหมวกมาแช่ แล้วก็ป้าไว้คั้น โอ้นิว
อุบมันออกได้บ่ล่ะ
เอ๊ะหลอดหรอก มันสุดมาก บ่หลอดหรอกปีนมาไป มาอดมา
ต้องหาปู และต้องหาปู
อึบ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 โอ้ย โอเค ไปเนาะพี่น้องเมื่อ เมื่อแซ่น้ำหมวก
เออเมื่อก่อนเมื่อหอด
เมื่อกันตะนิวจังเอานิ้ว ถือผ้ากระตามา อยากไล่ได้เงิน อ้อน สวัสดีครับ สบายดี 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 สบายดีเบิ้ง และก็ตอนนี้เขาก็เก็บผักมาแล้วเนาะผักกามเนาะพี่น้อง ผักปุ่มผักกาม เดี๋ยวปีใหม่สิมา แช่น้ำหมวกไว้คั้นเนาะ
สบายดีพี่น้องสวัสดีมื้อนี้น้องอันมามาบ้านแต่มื้อวานนี้พ่อพี่น้อง
มาบ้าน เออ
จะเฮ็ดอิหยังนี่
เฮ็ดคั้นส้มผักผักกามผักปุ่มผักกามเคยกินมัน
บ่เคยพ่อพี่น้องน้องอันก็บ่เคยกินผักกุ่มผักกาม
บ่ทันได้เคยกินเนาะ
อันนี้บ่เคยกินอันนี้นี่
เออแซ่บด้านมันเป็นผักที่เออมันบ่ค่อยได้มีง่ายๆเฮิงๆมันมีเทื่อหนึ่งหั้นนะ มันยามมันสิมียามฤดูใบไม้ป่งเพราะว่ามันเป็นประเภทแบบว่าต้นไม้คืออยู่หน้าเอาหั้นเด้มันคล้ายๆแบบต้นจิกต้นหยังมันสิป่งตามฤดูกาล
โอ้
หรือว่าคันบ่ฤดูกาลก็ไปฟันงานไว้ มันก็ป่งเออ
มันก็สิโป่ง
แต่ว่ามันก็อันนี้แหละ
จะเอาน้ำอิหยังซะน้ำขาวๆ
นี่เป็นน้ำน้ำมวกเนาะพี่น้องน้ำแช่เขามาแหละน้ำมวกที่เฮาสิมาเขาเฮาก็เอาน้ำมวกไว้ เอามาแช่ เอามาแช่ไว้คั้นเนาะพี่น้องแช่ไว้ประมาณถามผู้จอยว่าคืนหนึ่งสองคืนเนาะเดี๋ยวปีใหม่สิแช่ไว้แล้วก็ถามมาเบิ่ง คลิปหน้าที่เฮาสิคั้นเนาะพี่น้อง กับตอนกิน บอกไว้เลยว่าแซ่บ
โอ้เฮาสิแช่ไว้เนาะเป็นคืนพู้นเนาะ
แม่นแช่ไว้ซื่อๆ
แช่ไว้มันจืดขม
แช่แช่ไว้ให้มันจืดขมเนาะอีแม่เราว่า
อันบ่แช่มันขม
คันบ่แช่มันขมเนาะพี่น้อง แช่ไว้จักมื้อแม่
สองมื้อสามมื้อ
ป๊าดสองมื้อสามมื้อ
คลิปนี้ก็คือสิรออีกยาวนานเพื่อสิเฮามันสิ สองมื้อสามมื้อเฮาจั่งสิได้คั้นเนาะ
โอ้ย บ่แม่นเราสิจบคลิปไว้ก่อน
โอ้เฮาสิจบคลิปไว้ก่อนเนาะ
อ่าแล้วก็ถามมาเบิ่งหลังจากที่แช่ไว้ประมาณ สองสาม คืนแล้วมาคั้นเนาะพี่น้องถ้าเจอกันเนาะตอนคลิปหน้าตอนคั้นและก็ตอนกินเนาะพี่น้อง
โอ้
ถ้าเบิ่งเด้อส้มผักกามเฮาว่าเออสิแซ่บบ่จั่งใดแต่ว่าสำหรับข้อยนี่แซ่บแต่ว่าน้องอันเคยกินบ่อัน
ผมบ่เคยกินพี่น้อง
แซ่บแซ่บด้าน เออผักกาม ข้อย บอกไว้โลดว่าแซ่บมันแซ่บกว่าส้มผักเสี้ยนอีก
โอ
เออ้มันก็สิบอกว่าแซ่บก็บ่ได้อันมันก็แล้วแต่ความมักของคนแต่ว่าข้อยมักแรงส้มผักอันนี้
อืมถุงข่อยมักได้ข่อยพัน
เออข้อยก็ยังมักเลยจ้ะข้อยมักแรงๆแช่เดี๋ยวเราแช่น้ำหมวกไว้อีแม่เราบอกว่าแช่ไว้สองสามคืน
สองคืน
อืม
สองคืนกับพ่อบ่ให้มันขม
สองคืนแล้วก็คั้นมัน
อืม
ถ้าถ้าเราบ่แช่นี่มันขมเนาะถ้าเราบ่แช่น้ำหมวกไว้เพราะว่า
มันขม ถ้าเราใส่น้ำหมวกก็ทั้งทั้งบ่ขมทั้งหอมน้ำหมวก
เออทั้งบ่ขมทั้งหอมน้ำหมวกเดี๋ยวถ้าเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเจอกันคลิปตอนที่คั้นส้มผักแล้วก็ตอนกินเนาะบ๊ายบายเด้อ
แม่น
กดนะ